Radio contact with the outside.
กราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกคนทุกท่านด้วยนะครับผมอยู่กับผม BLACKLIST นะครับผมตอนนี้เราอยู่กันในเกมตำนานจอมยุทธ์ภูตถังซานนะครับผมโดยวันนี้เนี่ยพี่จะมาสอนหา support นะครับผม support เป็น SSR นะครับผมก็จะมีอยู่เพียงแค่ สอง ตัวเท่านั้นนะครับผมที่เป็นสาย support ระดับ SSR นะครับผมนั่นก็คือนิ่งหลงหลงนะครับผมแล้วก็เอาซื้อขาเอาซื้อขาเนี่ยเรามาที่โบนัสนะครับผมเราก็ login นะครับผมไปเรื่อยๆนะครับผม login ครบ เจ็ด วันเนี่ยเราก็จะได้เอาซื้อขาแบบฟรีๆกันเลยนะครับผมต้องบอกว่าเอาซื้อขาก็ดีเหมือนกันนะคือแบบเป็นสายฮิวที่ฮิวแรงมากนะครับผมฮิวทีแบบว่าต้องสวดมนต์กันเลยทีเดียวเชียวนะครับผมถึงสวดไปก็ไม่ได้ช่วยอะไรพวกมึงหรอกนะครับผมอ่ะแล้วก็นิ่งหลงๆนะครับผมซึ่งพี่ไม่รู้ว่าเขาจะเป็นสายอะไรนะครับผมพี่ก็คิดว่าน่าจะเป็นแบบเหมือนอ่านิ่งเฟิงจื้อนะครับผมก็คือตัวที่พี่ใช้อยู่ในตอนนี้นะครับผมก็จะเป็นสายประเภทที่ว่า buff โจมตีนะครับผมแล้วก็ buff คีอะไรอย่างนี้นะครับผมซึ่งพี่อยากได้มากนะครับผมแต่พี่สุ่มไม่ได้นะครับผมไม่รู้ว่ามันมีอยู่ในตู้หรือเปล่านะครับผมแล้วก็ไม่มีใครเอามาเล่นเลยนะครับผมแต่ว่ามันก็มีให้แลกนะครับผมในร้านค้านะครับผมแล้วก็ตัวละคร SSR ตัวอื่นด้วยนะครับผมที่มันมีนะครับผมโดยวันนี้เนี่ยพี่ก็จะมาหานิ่งหลงๆนะครับผมแล้วก็ตัวละคร SSR อื่นๆนะครับผมแล้วก็ตราเทวดานะครับผมตราเทวดาคืออะไรนะครับผมตราเทวดาคืออ่าเอาไว้แลก skin นะครับผมแลก skin ตรงนี้นะครับผมเมื่อเราเข้ามาที่สมุดภาพนะครับผมแล้วเราก็เข้ามาที่อ่า ตัวละครนะครับผมระดับ SSR นะครับผมจะมีเกือบทุกตัวนะครับผมก็จะมี skin ระดับเทพปฐมแล้วก็เทพสมุทรนะครับผมแต่ใช้อ่าเหรียญเดียวกันนะครับนั่นก็คือเหรียญตาเทวดาเพียงอันเดียวนะครับผมเมื่อเราอ่าใช้ไปนะครับผมเราก็จะได้ skin เทพสมุทรหรือว่าเทพสอ่าเทพปฐมนะครับผมตามที่เราเลือกตัวละครเลยนะครับผมโดยพี่อยากได้มาอ่ามาแลกถังซานนะครับซึ่งมันเท่มากนะครับผมนั่นก็คือ skin เทพสมุทรนะครับผมแต่ก็ต้องเก็บอีกยาวๆนะครับผมอ่าเดี๋ยวเรามาดูกันดีกว่าวิธีการหาตัวละครนะครับผมอ่าให้เรามาที่ร้านค้านะครับผมพี่ขอข้ามอ่าสองร้านค้านี้นะเพราะว่ามันเป็นร้านค้าอ่าเหรียญนะครับผมแล้วก็ร้านค้าเงินนะครับผมอ่าก็จะขอข้ามกันแล้วกันมันไม่มีตัวละครนะครับผมแถมอ่าการซื้ออ่าการซื้อเนี่ยมันก็ใช้เหรียญเงินนะครับปกตินะครับผมหาง่ายจะตายนะครับผมอ่า ร้านค้าแลกเปลี่ยนนะครับผมก็จะเป็นเหรียญแล้วนะครับผมก็จะเป็นเหรียญตัวนี้เหรียญตัวนี้คือเหรียญภารกิจรายวันนะครับผมซึ่งเราทำภารกิจรายวันแล้วก็เก็บสะสมแล้วก็เอามาแลกตัวละครได้นะครับผมตัวละครก็มีปีปีตรงอะไรต่างๆนะครับผมก็สามารถเอามาแลกได้เลยนะครับผมเมื่อเก็บสะสมครบนะครับผมหรือว่าเราจะเอามาแลกเป็นบัตรสุ่มนะครับผมก็จะใช้เพียงแค่เก้าสิบนะครับผมเก้าสิบเหรียญเองนะครับผมก็ได้ไปเจ็ดใบนะครับผมอ่าก็เป็นการสุ่มหนึ่งครั้งเจ็ดครั้งนั่นแหละนะครับผมเป็นหนึ่งโลนะครับผมโดยวิธีการหานะครับผมเอ้ยไม่ดีนะครับผมเดี๋ยวขอพูดตรงนี้ก่อนร้านค้าเนี่ยจะรีทุกๆสิบอ่าทุกๆอะไรก็ไม่รู้นะครับผมก็มันจะรีนั่นแหละนะครับผมก็ดูบนซ้ายมือของเราว่าวันไหนนะครับผมมันจะรีนะครับผมก็ดูด้วยนะครับผมอ่ะ ซึ่งนะครับผมเหรียญเหรียญอ่าร้านค้าตัวนี้นะครับผมสามารถหาได้จากภารกิจรายวันแล้วก็กดไปที่บวกนะครับผมมันก็จะบอกว่าอ่าภารกิจรายวันแล้วกดไปครับผมอ่ามันก็จะมีบอกนะครับผมภารกิจนะครับผมให้ไปทำอะไรบ้างนะครับผมแนะนำว่าให้ทำให้ครบนะครับผมในแต่ละวันนะครับผมมันเป็นภาษาไทยทำไม่ยากหรอกนะครับผมอ่าเพราะว่าร้านไอตัวนี้นะครับผมมันจะรีทุกๆวันนะครับผมพยายามเก็บให้ได้ทุกๆวันนะครับผมอ่าส่วนตัวนี้ก็เป็นภารกิจรายสัปดาห์นะครับผมก็พยายามเก็บให้ได้ภายในหนึ่งสัปดาห์นะครับผมมันก็จะรีแล้วเราก็เก็บใหม่เรื่อยๆนะครับผมก็สะสมแล้วก็เอาไปแลกตัวละครได้นะครับผมก็ไม่ยากเลยสำหรับเหรียญอ่า ประจำวันนะครับผมส่วนต่อไปเหรียญค้าอ่าเหรียญเหรียญลานประลองนะครับผมอ่าเหรียญลานประลองเนี่ยสามารถหาได้จากอ่าลานประลองนะครับผมเราก็กดบวกไปครับผมแล้วก็กดไปที่ลานประลองตรงนี้ได้ก็ได้นะครับผมอ่าหรือว่าเราจะกดไปที่ฝึกฝนนะครับผมก็จะมีลานประลองตรงนี้นะครับผมก็ไปเอาเหรียญได้นะครับผมก็จะเป็นตรงนี้นะครับผมถ้าก็เรากดลัดมันก็มาหน้านี้เลยนะครับผมไม่ต้องกดลำอ่าลำบากนะครับผมไอกดมาแบบพี่เมื่อกี้นะครับผมอ่ะโดยสิทธิ์ในการต่อสู้นะครับผมจะบอกได้เลยว่ามันตีได้ห้าครั้งต่อวันเท่านั้นนะครับผมมันจะมีสิทธิ์บอกตรงนี้นะซึ่งพี่ตีไปแล้วหนึ่งครั้งนะครับผมโดยการตีหนึ่งครั้งเนี่ยเราจะได้เหรียญนะครับผมเหรียญตัวนี้แหละนะครับผมมาสองเหรียญนะครับผมซึ่งนะครับผมต่อวันเนี่ยเราก็จะได้ประมาณสิบเหรียญนะครับผมอ่าสิบเหรียญนะครับผมแล้วก็ประมาณสองทุ่มนะครับผมมันก็จะทำการแจกเหรียญอีกรอบหนึ่งนะครับผมโดยเหรียญนะครับผมตามอันดับที่เราอยู่นะครับผมเราอยู่อันดับไหนมันก็จะส่งไปทางจดหมายนะครับให้เท่านั้นนะครับผมก็จะได้ทุกๆวันเหมือนกันตรงนี้นะครับผมก็เป็นวิธีหาเหรียญลานประลองนะครับผมก็ทำการเก็บสะสมไปเรื่อยๆนะครับผมชอบตัวไหนก็แลกตัวนั้นนะครับผมอ่ะก็เวลารีนะครับผมรีตู้นะครับผมก็เหมือนเดิมอ่าเหรียญรีร้านค้านะครับผมก็เหมือนเดิมสิบสามวันนะครับผมเหมือนตัวนี้เลยนะครับผมอ่ะส่วนต่อไปนะครับผมร้านค้าค่ายนะครับผมร้านค้านี้พี่ยังไม่มีเหรียญเลยนะครับผมไม่รู้ว่ามันหายังไงด้วยนะครับผมเพราะว่าพี่ไม่ค่อยเข้าค่ายอ่ะเดี๋ยวเราไปดูกันพร้อมกันเลยนะครับผมว่าร้านค้าค่ายยังไงนะครับผมเรากดไปปุ๊บนะครับผมอ๋อร้านค้าค่ายนะครับผมคือการไปตีคนอื่นนั่นแหละนะครับผมก็ ทำการไปตีนะครับซึ่งพี่ตีไม่ได้นะเนื่องจากอ่าฝ่ายตรงข้ามเนี่ยมันโหดเกินนะครับผมพี่ก็เลยไม่ได้ตีนะครับผมอ่ะพี่ขอข้ามไปเลยแล้วกันนะครับผมอ่ะส่วนต่อไปร้านค้าพิศวงนะครับผมร้านค้าตัวนี้ก็จะมีนิ่งหลงหลงนะครับผมนี่เลยนะครับผมตัวละครที่เราตามหานะครับผมซึ่งพี่อยากได้มากนะครับผมแล้วพี่ก็จะพยายามเก็บให้ถึง หนึ่งหมื่น เร็วๆนะครับผมอ่ะแล้วพี่ก็จะเอามารีวิวให้ทุกคนดูว่านิ่งหลงหลงเนี่ยมีทักษะอะไรบ้างนะครับผมตามที่พี่คิดไว้ก็น่าจะเป็นสาย buff การโจมตีแล้วครับผมแล้วก็อ่า heal นะครับผมเอ้ยไม่ดิเออ buff การโจมตี heal แล้วก็อันนี้นะครับผมแต่ถ้าอยากได้ heal แรงๆเลยก็เป็นเอาซื้อขาไปเลยนะครับผมแล้วแต่ทุกคนนะครับผมอ่ะเดี๋ยวเราไปดูวิธีการหากันเลยนะครับผมกดไปเลยนะครับผมร้านค้าเออไม่ดีนะครับผมอ่าเกาะพิศวงนะครับผมเราก็สามารถเล่นได้ไปเรื่อยๆนะครับผมโดย อ่ามันจะรีทุกๆสามวันนะครับผมก็แนะนำว่าทำให้ครบก่อนนะครับผมแล้วก็จะเป็นการตีไปเรื่อยๆนะครับผมก็แค่อ่ากดไปนะครับผมอ่าต้องบอกได้เลยว่าระดับยากเนี่ยก็จะได้อ่าเปลือกหอยมาเยอะหน่อยนะครับผมระดับง่ายก็จะได้อ่ามาน้อยหน่อยนะครับผมแต่ว่านะครับผมต้องบอกได้เลยว่าเลือดเราเนี่ยมันจะเหมือนเดิมทุกๆการตีนะครับผมก็คือเลือดเรามันจะอยู่คงเดิมนะครับผมมันไม่ได้แบบว่ารีเลือดให้มาเต็มนะครับผมเพื่อตีด่านต่อไปด่านต่อไปอะไรง่ายๆแบบนี้นะครับผมต้องบอกได้เลยว่าเลือดเราอยู่คงเดิมนะครับผมเมื่อเราตีเสร็จเราก็จะได้การ์ดอ่ะเดี๋ยว อ่าพูดอาจจะไม่เข้าใจนะครับผมเดี๋ยวพี่ขอไปตีระดับยากกันเลยนะครับผมอ่าเข้าการต่อสู้ไปเลยนะครับผม โดยทีมพี่นะครับผมก็จะมีตัวละครประมาณนี้นะครับผมตัวที่พี่อวยนั่นก็คือเทพสมุทรครับผมอ่าตีโคตรแรงนะครับผมใครมีเทพสมุทรตอนนี้ก็ปั้นเลยนะครับผมบอกเลยเลยว่าตีโหดๆนะครับผมอ่ะพี่ต้องอธิบายนะครับผมว่ามันตีแล้วเลือดเท่าเดิมยังไงนะครับผมอ่ะถ้าเกิดว่าเราตีชั้นนี้นะครับผมแล้วเลือดเราเหลือครึ่งหลอดเราตีครั้งต่อไปเลือดเราก็คงครึ่งหลอดแล้วก็ไปตีกับเขานะครับผมต้องบอกเลยเลยว่าเลือดมันคงเดิมเรื่อยๆเรื่อยๆนะครับผมอ่ะก็จะเป็นประมาณนี้นะครับผมโดยการเก็บเปลือกหอยนะทุกคนอ่ะแล้วก็เราก็จะสามารถอ่าได้บัตรสุ่มด้วยนะเออคือแบบโคตรดีนะครับผมก็สามารถเอาไปสุ่มตัวละครเพิ่มอีกนะครับผมแล้วก็อัพดาวตัวละครนะอ่าเดี๋ยวเราไปดูร้านค้าร้านต่อไปกันเลยนะครับผมกรอบพิศวงก็จะเป็นอ่าประมาณนี้นะครับผมหาเปลือกหอยนะครับผมแล้วก็ส่วนต่อไปร้านค้าเช็คนะครับผมร้านค้าเช็คนี่ก็คือตราเทวดานะครับผมที่พี่บอกไว้นะครับผมก็คือเอาไปแลก skin เทพสมุทรได้นะครับผมอ่าโดยวิธีการหาเนี่ยก็จะมีบททดสอบแห่งเทพนะครับผมกดไปได้เลยนะครับผมอ่าถ้าเกิดว่าใครติดอันดับเนี่ยก็จะได้เยอะหน่อยนะครับผมซึ่งพี่ไม่ติดนะครับผมถ้าเกิดว่าเราไม่ได้เติมเนี่ยเราอย่าไปหวังเลยครับผมสายเติมเขาติดกันทั้งนั้นนะครับผมแล้วก็ไม่เป็นไรนะครับผมถ้าเกิดว่ามันมีอยู่ตรงนี้นะครับผมเราก็จะได้เหมือนกันนะครับผมซึ่งภารกิจนี้จะเป็นภารกิจทั้งเซิร์ฟนะครับผมเราก็จะได้นะครับผมมากดรับนะครับผมแล้วก็มีอีกอย่างหนึ่งนั่นก็คือบอสบอสทีมประจำเดือนนะครับผมตอนนี้บอสทีมประจำเดือนตอนนี้เราเป็นอ่า วานทะเลลึกอยู่นะครับผมก็แนะนำว่าให้ตีทุกวันเลยนะทุกคนอ่าตีไปเรื่อยๆนะครับผมเราก็จะได้ไอเหรียญตัวนี้มานะครับผมมาถึงแล้วเราก็ตีไปเรื่อยๆนะครับผมทุกคนไม่ต้องห่วงว่าเอ่อตีไปแล้วแพ้นะครับผมมันจะเก็บสะสมนะครับผมถ้าเกิดว่ารอบนี้เราตีไปครึ่งหลอดนะครับผมเรามาตีรอบต่อไปมันก็ต่อจากเดิมนะครับผมจะต่อจากเดิมไปเรื่อยๆนะครับผมแนะนำว่าให้ตีทุกๆวันเลยนะครับผมแล้วเราก็เมื่อตีครบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ เราก็จะได้ไอตัวนี้มานะครับผมก็จะมีประมาณนี้นะครับผมสำหรับร้านค้าไอตัวนี้นะครับผมเอ้ยยังสอนอีกแล้ว <laughs> กดไม่ค่อยได้นะครับผมเวลามันสอนนะครับผมก็จะเป็นประมาณนี้นะครับผมสำหรับใครที่ต้องการแบบว่าตัวละครฟรีๆนะครับผม สำหรับวันนี้พี่ก็คงมีเพียงเท่านี้นะครับผมที่จะมาแนะนำทุกคนนะครับผมคลิปต่อไปเนี่ยจะเป็นอะไรนะครับผมก็รอติดตามชมกันเลยนะครับผมสำหรับวันนี้ก็คงมีเพียงเท่านี้ขอตัวลาไปก่อนครับทุกคน กู๊ดบายครับ
เพราะมึงก็รู้ว่ากูไม่สนใจใครเพราะว่ากูเอาแต่พี่น้อง Yes you on my way fuck you bitch ว่ากี่ฟอกูไปสักทีไอ้สักกูว่าเวลาที่กูจะนอนทุกวันกูจำแต่เพลงที่มึงเพราะมึง